เปิดภาพก่อนศัลยกรรม หญิงลีศรีจุมพล นักร้องลูกทุ่งมีโลกสองใบ สวยขนาดนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ไปชมกันเลยครับ หญิงลีศรีจุมพล มีชื่อจริงว่าธิดารัตน์ศรีจุมพล ชื่อเดิมนุชนาถศรีจุมพล เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี เป็นชาวอำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ หญิงลี เธอเป็นลูกสาวคนกลางในพี่น้องทั้งหมด สาม คนของคุณพ่อทองเลื่อน และคุณแม่บุญล้อมศรีจุมพล และล่าสุดกับกระแสข่าวที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล จากกรณีเพจดัง ออกมาแฉปม นักร้องลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบ สับรางเก่ง สับไปสับมา มีปัญหารถไฟชนกัน ซึ่งก็มีชื่อนักร้องสาวหลายคนติดโผ โดยหนึ่งในนั้นคือหญิงลีศรีจุมพล นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง และตอนนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงถึงเรื่องราวดังกล่าว ส่วนเรื่องราวความจริงจะเป็นยังไงต่อนั้น เราต้องรอติดตามชมกันต่อไปแล้วล่ะครับ คุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ